แห่ให้กำลังใจ เจนนี่ปาหนัน ผ่าตัดด่วน เจ้าตัวอัปเดตอาการล่าสุด ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังในวงการที่มากความสามารถทั้งในเรื่องบทบาทนักแสดงและพิธีกร และด้วยความตลกเฮฮา มีความเป็นตัวเองสูง ทำให้มีแฟนคลับตกหลุมรักในความอารมณ์ดีอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดบอกว่าทำเอาแฟนๆต้องส่งให้กำลังใจรัวๆ เมื่อเจ้าตัวอัพสตอรี่ไอจีส่วนตัว ทำเอาหลายคนช็อก ที่ระบุข้อความว่า ผ่าตัดเลยเหรอ นอนโรงพยาบาลในรอบกี่ปี จำไม่ได้เลย จะนอนหลับไหม และ Day สาม ผ่าตัดทอนซิล เจ็บคอมาก ตื่นเพราะกลืนน้ำลาย แล้วเจ็บคอ ลิ้นยังบวมอยู่ น้ำลายเหนียว ทุยออกไม่ได้ อ้าปากเยอะไม่ได้ เจ็บ หมอเลยฉีดมอร์ฟีนให้ และให้ยาชามากลั้วคอ หมองง ทนมาได้ไง ตั้งสองวันสุดท้าย ไม่ได้กลับจ้ะ นอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการต่อ นอกจากนี้ เจนนี่ปาหนันยังได้โพสต์ภาพขณะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล อัปเดตอาการหลังผ่าตัดทอนซิลอักเสบว่า ไม่เคยอยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่ ไข่ปลาผักผลไม้ เค้กข้าว ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนขนาดนี้มาก่อน ผ่าตัดทอนซิลกินได้แค่ไอติม นม ซุปเย็นๆ และยาวไปอีกหลายวัน เจ็บคอมาก กลืนน้ำลายไม่ได้เลย วันนี้น่าจะออกจากโรงพยาบาลละ ยังไม่หายเจ็บหรอก แต่คิดถึงแมวละ แฮชแท็กรักษาสุขภาพกันด้วยนะ